สวัสดีครับผมอากระพงพันเหล็กสอบอัลฟาเบตหลักสูตรรีเฟรดจีโอซีโรงเรียนสยามเดินเรือรุ่นที่13ทับ2563เมสเซดบีกินคิวเบกวิคกี้คาเทโฟเออร์เออทราทรีวิกตาบิโซโทูเน็กเวริรดเอ็กซ์เลย์ชาลีชาลีเทรราทีคาเทโฟ 4. เปนตาไฟาเน็กเวดโนเวนไนเออร์ อุณาวันอุณาวันบิโซโทูเพนตาไฟาคาเทโฟเอเนกเวิร์ดฮอปบิดสต็อปคอมมาอปตูฟีนับเบิร์ไฮฟ์เอนพรัสเนกเวิร์ดอปตูฟีโคโรนคอมมาสต็อปฮอปบิดกิโลเนกเวิร์ดเรปแฮนแบกเก็ตยูนิฟอร์ม โนเ e ม ber มิตาคิวเบกโฮเทลเน็เ so วิร์ดออสการ์ปาปาอินเดียคิวเบกวิสกี้เอกโคเน็เวิร์ดออสการ์ปาปาอินเดียฮอบบิตเกรชันพัดเน็เวิร์ดไมค์คอมาโคลอนปาปาอินเดียห้าเเวิคิวเบกออกโทเอทเอทธาเซเว่นโซซิก เพนตาไฟเนกเวิร no ์ดอัลฟาเซลลาเดลตาฟอกทอดฮอบิทฮอบิทเนกเวิร์ดออสกาไรแฮนไปเก็บไรแฮนไปเก็บควีชันคอมมาสต็อปเนกเวิร์ดโนเวนไนเออร์โนเวนไนเออร์นาดาเซโรนาดาเซโรโนเวนไนเออร์โนเวนไนเออร์เนกเวิร์ดซอกโซซิกซอกโซซิกนาดาเซโรนาดาเซโรซอกโซซิกซอกโซซิกเนกเวิร์ด บิสโซูอุณาวัมนาดาเซโรคาเทโฟเอเดราทีเพนตาไฟนีเกวตสูรุวิกตาวิกตาร์สุรุเอ็กซ์เรย์เอ็กซ์เรย์นีเกวตสูรุอัลฟาอัลฟาเซระเดลตาเอ็กซ์เรย์นีเกวตเพนตาไฟเพนตาไฟเพนตาไวเซตาเซเว่นเซตาเซเว่นเซตาเซเว่นนีเกวตพาปา คิโรคิโรออสกาปาปาแทงโกเน็กเวิร e, ์ดคิวเบกสุด e, ูโนเวมเบอร์บาโบวิกตาวิกตาเน็กเวิร์ดออสกาปาปาอินเดียฮอบบิตเฟชันพัทเน็กเวิร์ดทตาเซเว่นออคโตเอตโนเวนไนเออร์นาดาซิโรโนเวนไนเออร์นาดาซโรเน็กเวิร์ดสอกโซซิกสอกโซซิกทตาเซเว่น ทีตาเซเว่นนาดาเซโรนาดาเซโรนกเนกเวิร์ดเพนตาไฟเพนตาไฟซอกโซซิกซอกโซซิกทีตาเซเว่นทีตาเซเว่นเนกเวิร์ดซูรูเอ็กซูเร่เอ็กซูเร่มิโซทูเฮราทีคาเทสโฟเนกเวิร์ดชาลีวิกตาบาโวคาเทสโฟเพนตาไฟซอกโซซิกเนกเวิร์ด ออสกาเซียร่าเดลต้าไม้โนเวมเบอร์บาวโอเน็กเวิร์ดไฮฟินไรแฮนแบเก็ตไรแฮนแบเก็ตสต็อปคอมมาฮอบบิทเน็กเวิร์ดไรแฮนแบเก็ตยูนิฟอร์มโนเวมเบอร์อินเดียฮอบบิตไรแฮนแบเก็ตเน็กเวิร์ดนาดาเซโรนาดาเซโร่นาดาเซโร เซต้าเว่นเซต้าเว่นเซต้าเว่นเนกเวิอินเดียออสกาป้าปากาตฟเออร์มิโซตูเป็นตาไฟเนกเวิโนเวนไนเออร์อุณาวานอุณาวานนาดาเซโรเทราทรีเป็นตาไฟเนกเวิไม้วิกเตอร์คิโลคิวเบกวิกเตอร์ออคโตเอตเนกเวิปาปาออสกาคิวเบก ซอกโซซิกเทียร er ์เซเว่นเพนตาไฟนีเกเวิร e ์ดดีมาคิโลฮอบิทโนเวนไนเออร์มาดาซิโลออกโตเอ็ดนเกเวิร er ์ดซอกโซซิกเพนตาไฟกาเทโฟเทราทีเพนตาไฟเพนตาไฟนีเกเวิร์ดเทียร์เซเว่นเทียร์เซเว่นนาดาซิโรนาดาซิโร เซตาเซเว่นเซตาเซเว่นเน็กเวิร์ดออสการ์ไรแอนบรเก็บไรแอนไรเก็บควีเช่นคอมมาสต็อปเน็กเวิร์ดนันดาซีโร่นันดาซีโร่ไรแอนไรเก็บไรแอนไรเก็บควีเช่นคอมมาสต็อปเน็กเวิร์ดสุรุสุรุสุรุอัลฟาเซลาเดลตาเน็กเวิร์ดเอ็กเลชัลลีเดลตาฟักทอตเซลาเซลาเน็กเวิร์ดนันดาซีโร่อุลนาวันมิโซทู ตีราทีพินตาโฟคาเทโฟเออร์เน็กเวิร์ดปาป้าออสกาออสกาปาป้าแทงโกแทงโกเน็กเวิร์ดลีมากิโลปาป้าออสกาอินเดียยูนิฟอร์มเน็กเวิร์ดสิตาเจ็ดเอ็ดสิบตาเจโตเอ็นาดาเซโรนาดาเซโรเน็กเวิร์ดซอกโซซิกโนเวนไนเออร์เอ็ดสิบตาเจ็ดโนเวนไนเออร์ อาดาเซโรเนกวดออกโตเอตออกโตเอตนาดาเซโรนาดาเซโรออกโตเอตเนกวดสีตาเซเวนสีตาเซเวนออกโตเอตออกโตเอตโนเวนไนเออเนกเวดสูรุอินเดียอินเดียเทราทีเ็นตาไฟคาเทโฟเนกวดคาเทโฟเทราทีเ็นตาไฟออสกาวิกจาอัลฟาเนกวดอุนิฟอร์มเอโค โดมิโอออคโตเอตทีตาเซเว่นซ็อกโซซิกเน็กเวิร์ดริปแฮนเบเกตคิวเบกเซียลาเอโกแทนโกเน็กเวิร์ดโฮเทลบาวอโดมิโอโนเวมเบอร์ออสกาเดลตาเน็กเวิร์ดนาดาเซโร่นาดาเซโร่นาดาเซโร่นาดาเซโล่ออคโตเอตออคโตเอตเมซิ่ดบีกิน